ห้า สมุนไพรช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองและหัวใจของคุณ พูดง่ายๆเลยใครมาฟังไลฟ์เนี่ยโคตรโชคดีเลย โชคดีที่คุณจะได้รู้วิธีการดูแลตัวเองที่ขั้นสุดอะเฟิร์นไปหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลมาที่มีสมุนไพรเจ๋งๆมาให้คุณใครฟังจบครบห้าข้อ คุณจะได้เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตแค่รู้ห้าข้อนี้ ห้าสมุนไพรตัวนี้เนาะ พูดง่ายๆเลยว่าห้าสมุนไพรตัวเนี้ยมันช่วยลดโอกาสของคุณที่จะไปเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ในอนาคตได้นั่นเองเนาะ และรู้ และเรา และมีใครสงสัยบ้างว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลือดไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจไม่พอใช่ไหมเฟิร์นก็จะเอาอาการคร่าวๆมาบอกเนาะ ก็คือคนที่เลือดไปเลี้ยงสมองและหัวใจไม่พอ อย่างเช่นถ้าสมองก็อย่างเช่นเราจะปวดหัววิงเวียนเนาะให้สังเกตอาการหรือว่าถ้าหัวใจก็อ่อนแรงเหงื่อออกง่ายมือไม้อ่อนแรงบ่อยๆเนี่ยเนาะ โอเค ใครเข้ามาแล้วเช็ค อย่าลืมบอกเลยว่าเช็ค ช่วยเช็คภาพเช็คเสียงให้หน่อยเนาะว่าโอเคไหม ชัดเจนไหมเนาะ เราจะได้เริ่มเข้าเนื้อหาวันนี้มาไลฟ์ไม่ได้บอกก่อนจะได้เซอร์ไพรส์บ้างเนาะ ก็ยังเป็นยังไงกันบ้างคะ ภาพเสียงชัดเจนดีไหม ถ้าโอเคก็โอเคเนาะ แต่ต้องเบรกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ว่าจะจะช่วยป้องกันการเกิดโรคนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมุนไพรห้าตัวที่เฟิร์นเอามาบอกเนี่ยเป็นเพียงการช่วยให้คุณป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดและสมองได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าคุณก็จะต้องพักผ่อนออกกำลังกายลดความเครียดไม่สูบบุหรี่กินเหล้าหรือว่าลดอาหารพวกไขมันทานเนาะเช่นเนยมาการีนอะไรอย่างนี้ด้วยไอ้สมุนไพรเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยเสริมให้คุณแข็งแรงและห่างไกลจากโรคได้นั่นเอง โอเคเนาะ อ่า น่าจะโอเคเนาะภาพเรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งก็คือปิดเพลงก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง ตึงนี่ รวดเร็ววันนี้ไลฟ์ ข้อหนึ่งก็คือพริกนั่นเองค่ะ พริกเนี่ยเชื่อว่าทุกคนรู้จักใช่ไหม มันก็มีรสชาติเผ็ดใช่ไหม พริกหรือพริกไทยก็ได้ ถ้าจะให้ดีเลยอยากให้กินสดสดสดเนาะ เพราะว่าพริกเนี่ยมันมีสารหนึ่งอย่างที่ช่วยขยายหลอดเลือดของคุณก็คือสารแคปไซซินนั่นเอง เมื่อกินเข้าไปช่วยให้หลอดเลือดมัน หลอดสมมติหลอดเลือดเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันช่วยขยายทางนั้นทำให้หลอดเลือดคุณเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ก็เลยเป็นสาเหตุ เอ้ย เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงช่วยให้หลอดเลือดเลือดคุณเนี่ยไปไหลเวียนดีขึ้น ช่วยเลี้ยงสมองและหัวใจได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ อ่ะ หรือถ้าใครอยากกินเป็นพริกป่นพริกไทยแห้งอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นพริก อ่ะมีคอมเมนต์ค่ะ วันนี้หมอหน้าใสจังเลย โอ้ ขอบคุณค่ะ ไผ่บอกวันนี้หมอหน้าใสจังเลย หน้าใสหน้าเด็กด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับ มีเคล็ดลับด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีนะ อ่า ข้อต่อไป โดนชมก็เขินเลยใช่ไหม อ่า ข้อแรกพริกผ่านไปแล้วนะคะ พริกเนี่ยหากินง่ายมาก ไปซื้อที่ไหนก็มีปลูกเองก็ได้เนาะ ข้อต่อไปก็คือ เอ้า โอเค เห็นใช่ไหมพริก ข้อที่สองก็คือ อ่ะ นี่ กระเทียม ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เห็นตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ขึ้นใช่ไหมคะ ขึ้นเนาะ หรือไม่ขึ้น โอเค ขึ้นเนาะ ข้อสองก็คือกระเทียมนั่นเอง กระเทียมเนี่ยบอกเลยโคตรมีประโยชน์ ถ้ากินสดได้นี้ดีมากๆ แต่ถ้าใครกินสดไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเห็นเดี๋ยวนี้มีเป็นกระเทียมป่นหรือว่ากระเทียมดองก็ได้ หรือว่าถ้าใครกินสดๆไม่ได้ก็เอาไปผสมเป็นเครื่องปรุงปรุงอาหาร อย่างเช่นผัดกะเพราอะไรก็ได้เนาะ ไก่ผัดกระเทียม พูดตอนนี้หิวเลย เพราะอะไร เพราะว่าในกระเทียมเนี่ย กระเทียมสดจะมีสารที่ชื่อว่าอะลิซินมาก และสารตัวเนี้ยมันจะไปช่วยขยายหลอดเลือดและลดความดันของคุณได้นั่นเอง ดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ากระเทียมเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยให้เลือดคุณไปเลี้ยงสมองและหัวใจได้เนาะ มาข้อต่อไปก็คือข้อแรกพริกข้อสองกระเทียมนะคะ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อย <laughs> จะได้รู้เนาะว่าตามกันทันไหม เพราะบางทีเราก็พูดเร็วไปใช่ไหม เข้าใจเนาะ กระเทียมเจียวแทนได้ไหมคะ โอ้โห ก็ถ้าให้บอกตรงๆนะ กินสดดีกว่า แต่กินเจียวก็ได้อะ เพราะว่ามันก็ยังดีกว่า คุณไม่กินอะไรเลยใช่ไหม อย่างน้อยก็ยังช่วยได้บ้าง แต่ก็ต้องระวังเรื่องเอาไปเจียวไปทอดเนาะ มันก็บางทีอาจจะไหม้แล้วเราอาจจะได้สารที่ไม่ไหม้อะ ตัวดำๆนั่นแหละ มันเป็นสารก่อมะเร็งชั้นเยี่ยมเลย ดังนั้น กินสดๆก็ดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเจียวได้ก็กินดีกว่าไม่กิน โอเคค่ะ ข้อต่อไปก็คือข้อสาม อบเชย ใครรู้จักบ้างอบเชยหรือชินนามอนนั่นเอง นั่นเอง <laughs> ชินนามอนเนาะ ที่เขาที่ฝรั่งพูดกัน อบเชยเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม ต้นใหญ่ด้วยนะ จะบอกให้ว่าต้นมันใหญ่ด้วย อบเชยเนี่ยเขาใช้เปลือกไม้ใช่ไหม อ่า เรามาพูดเรื่องลักษณะของพืชทำไมเนาะ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้เป็นผงผง ซึ่งผงผงเนี่ยยิ่งดีเลย เพราะว่ามันใช้ง่ายไง อย่างมันมีวิจัยค่ะ อันนี้อบเชยที่เอามาบอกก็คือ เขาวิจัยว่าคนที่กินอบเชยวันละครึ่งช้อนชาเนี่ย มีผลช่วยขยายขยายหลอดเลือดทำให้ความดันตัวบน ความดันมันก็จะมีเลขข้างบนข้างล่างใช่ไหมข้างบนก็เป็นเลขที่หัวใจบีบตัวข้างล่างก็เป็นเลขที่หัวใจคลายตัวเนาะเลขความดันตัวบนเนี่ยลดลงถึงสามมิลลิเมตรประหลอดแน่ เห็นไหมแต่ว่าอันนี้ก็คือกินติดต่อกันสามเดือนนะคะก็คือจะได้ผลแบบนี้เนาะลดลงสามมิลลิเมตรประหลอด ดังนั้นมันก็น่าสนใจใช่ไหมเราอย่าปล่อยให้สมุนไพรไทยเราเนี่ย ปลูกไว้เฉยๆหรือว่าให้ฝรั่งเอาไป กินโดยที่คนไทยอย่างเราเนี่ยมองข้ามเนาะเราต้องเอามากินหน่อยอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนชอบกินกาแฟก็เอาผงมาโรยใส่ข้างบนหน่อยกินนมกินชาก็ใส่เข้าไปก็ได้เนาะหรือทำขนมอะไรก็ พยายามหยิบติดมาโรยด้วยก็จะช่วยได้เนาะ อันต่อไปก็คือ รวดเร็วสามข้อแล้วเนี่ยข้อที่สี่ อ่า ตื้อข้อที่สี่มีอยู่ในรูปด้วยนะนี่ ขอบอ่าคอมเมนต์คือ ขอบคุณจ้าโอเคค่ะข้อสี่ก็คือขิงนะคะใครแยกออกบ้างว่าอันไหน ขิงอันไหนขมิ้นแยกออกกันไหม น่าจะแยกออกเนาะขิงก็คือ สีเหลืองตรงนี้ คือมันเป็นแง่งเหมือนกันเนาะเป็นเง่าใต้ดินแล้วต้นข้างบนก็คล้ายกันมากถ้าคุณถ้าใครเคยปลูกก็จะรู้ดีแต่ว่าสีข้างในจะต่างกันขิงมันจะสีอ่อนเหลืองอ่อนๆขมิ้นจะสีเข้มกว่าเนาะ ขิง อ่าทุกคนรู้กันดีว่าขิงเนี่ย กินดื่มเป็นสดๆจะดีกว่าเนาะคุณก็หั่นมาสักสามแว่นแล้วก็ เอาน้ำร้อนเนี่ยแหละ เอาลงเอาตำนิดนึงแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำร้อนแล้วก็รอให้มันอุ่นแล้วค่อยกินนะคะเดี๋ยวมันลวกปาก <laughs> ง่ายๆเลยแค่นี้เพราะว่าขิงเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยลดความดันโลหิตลงได้และของแถมเลยก็คือช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายของคุณนั่นเอง ดังนั้นขิงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ ใครที่อยากป้องกันตัวเองจากโรคโรค <laughs> จากโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็เพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองและหัวใจเนาะ อันถัดไปเลยข้อสุดท้ายแล้วนะคะรวดเร็วไหม เร็วไหมตบมือหน่อย ตบมือก่อน <laughs> ไปข้อถัดไปเนาะพูดเดี๋ยวไม่ได้หยุดหายใจเลยต้องตบมือก่อนข้อต่อไปก็คือ จริงๆเฉลยแล้วเนาะอยู่ข้างๆขิงเนี่ยก็คือ ขมิ้นนั่นเองค่ะ <laughs> ขมิ้นเนี่ยคนจะกินเป็น สดหรือเป็นผงก็ได้ส่วนใหญ่ก็กินกันเป็นผงเนาะเพราะอะไรเพราะขมิ้นมีสารเคอร์คูมินที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย กระตุ้นให้ร่างกายทำให้หลอดเลือดขยาย ขยายหลอดเลือดได้ดังนั้นก็ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงไปช่วยเพิ่ม เลือดไปเลี้ยงสมองและหัวใจนะคะแล้วแถมอีกอย่างก็คือสารเคอร์คูมินเนี่ยช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยนั่นเองแล้วเราจะไปพบขมิ้นในไหนได้บ้างในอาหารยกตัวอย่างเช่นหมูสะเต๊ะนั่นเองถ้าใครชอบกินมันจะมีสีเหลืองๆใช่ไหมมาจากขมิ้นหรือคั่วกลิ้ง แกงเหลืองแกงใต้ทั้งหลายเขาชอบใส่ขมิ้นนี่แหละค่ะ อ่ะ มาถึงครบห้าตัวแล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้าง อร่อยเลยใช่ไหม หรือว่าหิว <laughs> พูดตอนดึกหิวใช่ไหม ใครหิวบอกพิมพ์หิวมาหน่อยสิ เฟิร์นมาพูดตอนดึกยังหิวเลยอะ ยิ่งอยู่ อยู่ต่างประเทศยิ่งหิวเลย อยากกินอาหารไทยแบบ ไทยแบบ บ้านๆ แบบที่กินตามร้านข้างๆ ข้างทางเงี้ย อยากกินมากเลย เดี๋ยวกลับไทยต้องไปกินซะละ โอเค อย่าลืมนะคะ อ่า ไพบอกหิวเลย วิธีเหล่านี้จะสามารถช่วยให้คุณเนี่ยใช้สมุนไพรบ้านเราใกล้ตัวได้เนาะ เอามาปรุงเป็นอาหาร และเมื่อคุณกินอาหารเข้าไปก็จะเป็นยารักษาคุณได้นั่นเอง หรือว่าช่วยป้องกันโรคร้ายได้นั่นเอง และ มีแถมมาฝากให้คุณอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีหลายคนเนาะชอบมาถามว่ามันเป็นสมุนไพรเราสามารถกินเป็นอาหารเสริมเป็นเม็ดได้ไหม เพราะว่า มันเป็นสารที่เป็นเป็นสมุนไพรไง มันเป็นสิ่งที่ทำมาจากธรรมชาติใช่ไหม ถ้ากินอย่างเงี้ยกินได้ไหม เอาตรงๆเลยนะ อ่ะ จาก แพทย์แผนไทยประยุกต์อย่างจากเฟิร์นอ่ะ ก็คือ ถ้าเฟิร์นเลยก็อยากจะให้คุณเนี่ย กินอาหารเป็นยามากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า คุณ ถ้าคุณกินเป็นอาหารเนี่ย คุณจะได้รับสารอาหารที่หลากหลายไง กินสลับกันไป ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวนะ อย่างเช่นมื้อนี้กินกะเพรา กินไก่กระเทียม กินพะโล้ กินผัดพริก ผัดขิง อะไรงี้ก็ว่าไป อย่างจะต้องจิบน้ำตอนเที่ยงแล้วก็จิบน้ำขิงซะหน่อยอะไรอย่างงี้ กินชาแล้วก็ใส่ ซินนามอน อบเชยซะหน่อยอย่างเงี้ย การกินอย่างเงี้ยคุณจะได้สารอาหารที่ครบแล้วก็หลากหลายหมุนเวียนกันไป และอีกเหตุผลหลัก ถัดไปก็คือ การทำแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณไม่ต้องมากังวลหรือมาระแวงเนาะว่าจะกินนานๆได้ไหม กินติดต่อกันได้ไหม ต้องหยุดสามเดือนอะไรหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมมันปวดหัวเนาะ เราอย่าเครียด เครียดแล้วเดี๋ยวหน้าแก่ เราต้อง ตัดความกังวลออกไปให้หมด การที่เราไม่ต้องกินติดต่อกันเนี่ย กินเป็นอาหาร เราก็ไม่ต้องมาพะวงเรื่องนี้แล้วเนาะ แล้วอีกอย่างก็คือการที่ อะไรสักอย่างมาทำเป็นเม็ดเนี่ย มันจะมีขนาดและปริมาณเพิ่มขึ้น ก็หมายถึงว่า สารสำคัญในเม็ดยามันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งพอมันเพิ่มขึ้นเนี่ย คนที่มีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องระวังอีก ไม่ใช่ว่าสมุนไพรกินแล้วปลอดภัยกับทุกคนนะคะ อย่างเช่น ขิงเนี่ย คนที่มีปัญหาเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีก็ต้องระวัง เพราะมันช่วยเผาผลาญไง น้ำดีก็หลั่งเยอะขึ้นใช่ไหม อย่างกระเทียมใช่ไหม คนที่เป็นโรค ความดันโลหิตสูงก็ต้องระวัง เพราะว่ามัน มีงานวิจัยว่ามันช่วยเพิ่มระดับความดันของ ของคนได้เนาะ ดังนั้นคนที่มีความดันสูงไปกินกระเทียมก็จะสูงขึ้นไปอีก มันเห็นไหมว่ามันก็มีข้อควรระวัง แต่ถ้าเรากินในปริมาณที่ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้กินเป็นเม็ด ก็คือกินเป็นอาหาร ปริมาณนิดเดียวก็คือกินได้อะค่ะ มันก็ปลอดภัยกับร่างกาย ไม่ต้องมาเครียดมากังวลเรื่องนี้เนาะ นี่ก็คือเป็นคำตอบจากเฟิร์นเนาะ ก็คือ กินอาหารเป็นยาดีกว่าเนาะ โอเค เข้าใจ เข้าใจกันไหมคะ พูดรัวเลย เข้าใจก็ถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็ส่งหัวใจมาแทนก็ได้เนาะ โอเคเนาะ อ่ะ สุดท้ายแล้ว ต้อง ใกล้จะไปแล้ว สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะคะ สมุนไพรที่บอกไปทั้งห้าตัวเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องกินพร้อมกันก็ได้นะ กินสลับหมุนเวียนกัน มื้อนี้กิน กินกระเทียม มื้อนี้กินขิง กินขมิ้นอะไรก็ว่าไปเนาะ มันเป็นเพียง ตัวช่วยเสริม ช่วยให้คุณเนี่ยลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ ก็ยังดีกว่าไม่มีตัวช่วยเลยเนาะ อย่างเราเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าคุณนั่นแหละเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก แล้วหมอที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย ย่อมรู้ดีว่าเครื่องมือตัวไหนดี เหมือนคล้ายๆการติดอาวุธเนาะ ก็คือการพักผ่อนออกกำลังกาย กินอาหารเป็นยาเนี่ยแหละค่ะ เมื่อมีเครื่องมือดีก็จะช่วยให้คุณห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายได้นั่นเอง ก็ เท่านี้เนาะ เอามาฝากเท่านี้ ก็อย่าลืมถ้าใครชอบไอเดีย คอนเทนต์สุขภาพแบบนี้ที่เฟิร์นเอามาฝาก ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยก็ได้นะคะ หรือว่า อยากให้เฟิร์นมาทำคอนเทนต์สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย หรือว่าทักไม่กล้าคอมเมนต์ก็ทัก inbox มาถามได้เนาะ เต็มใจช่วยทุกคนแล้วก็แบ่งปันข้อมูลให้ดีที่สุด โอเคค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วเนาะ ห้าข้ออย่าลืมนะคะ บ๊ายบายด้วยหลักจากหมอเฟิร์น ฝันดีทุกคนค่ะ